โยเดวัสซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Naruto Slugfest นะท่านผู้ชมนะ เป็นเกมแนวมือถือ action RPG นะท่านผู้ชมนะเป็นแบบว่า action fighter ด้วยนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดเจ้าตัวเกมนี้มาเล่นนะท่านผู้ชมนะโคตรตรึงโคตรกรอดโคตรอันตรายคนดูมา เราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันเลยนะคนดูนะไป let's go วู้ฮู้ โคตรโหดโคตรตรึงนี่อันนี้เราเข้ามาลงดันเมื่อกี้นี้นะท่านผู้ชมนะเขาเรียกว่าเป็น quest นะดันจง dungeon นะฮะเมื่อกี้นี้นะมาลุยกันต่อเลยนะครับรับของให้เรียบร้อยนะฮะ เอาว่านี่นะฮะท่านผู้ชมนะเราก็มาอยู่ตรงนี้นะมันเป็นเกมออนไลน์นะสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ นี่รับของนินจานะฮะท่านผู้ชมนะ โอเคเว้ยมีการอัปเกรดด้วยว่า ชีตโคตรึงนี่ติ๊กเลยนะฮะท่านผู้ชมนะอัปเกรดบอยนี่อัปเกรดเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะกดย้อนกลับมาครับไป quest ต่อนะ quest ต่อไปนะฮะท่านผู้ชมนี่คาคาชิว่าเมื่อกี้เนี่ยเราสู้กับซากุระนะแต่ว่าผมอันนี้ผมลืมกดอัดนะครับ เฮ้ยแย่อยู่อย่างงี้ไปลุย คาคาชิทูเพย์ เดี๋ยวนี่แนวในเรื่องนั้นเนี่ยผมไปลองกับซากุระใหม่ให้ดูนะ มาดิ เย้ come on man bro เอาว่าโคตรึงใส่เลยใส่เดียว ไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดกระสุนวงจักรโคตรึง มา เฮ้ยต่อไปเป็นซากุระนี่ซากุระเหรอน้องซากุระเหรอซากุระโดนซอยเป็นไงนะ เงี้ยเงาพันล่างกระโดดเตะโอ้โหแม่งกูภูมิใจจริงๆเตะผู้หญิงเนี่ย <laughs> เตะหมดไม่สนลูกใครคนดูนี่ซากุระเลือด1,200นะโดนรัวๆร่วงๆนะเนี่ยบอกเลยจะร่วงนะซากุระ มาทั่วเตะหมดไม่สนลูกใครเตะหมดไม่สนลูกใครเกิดตรึงเกิดตรึง เอาว่า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย นี่มีอัพของมาแล้วนะท่านผู้ชมนะสวย รับของสักหน่อย โอเค Quiet Dungeon นะฮะ เอ๊ะนี่มันน่าร้อนเธอมันน่ารัก ไปเก็บของนะครับ โอเค very good ด่านต่อไปนะฮะ มันน่าจะให้ผมสู้นะนี่ของกาละนี่อ๋อสู้กับจะ คาคาชินะคนดูนะรอบนี้นะกดบวกเข้ามาก่อนดิเอาตัวเข้ามาในนี้เราเอาตัวเข้ามาได้ไม่รู้เอาเข้ามาได้กี่ตัวนะท่านผู้ชมนะพลังเรา367โอเค let's good boy ไปได้เดเรา ตรอกสดๆเสียบสดๆเลยเด้อในเด้อ เอาว่า skip ไปเลยไม่ต้องกลัวคนดู มาแล้วว่าอันนี้น่าจะเป็นในช่วงของฝึกสอนนะท่านผู้ชมนะฝึกสอน ใส่ก่อนได้เปรียบนี่ใส่ก่อนได้เปรียบเอาอะมาดิมาดิมาดิเฮ้ยนี่เป็นไง skill กระโดดลบสักหน่อย เป็นไงล่ะนี่เลยครับนี่เลยครับ เฮ้ยอย่าน้องอย่าขอร้องสว่านี่เป็นไงล่ะกระสุนกงจักดอกบัว ต่อยมดไม่สนลูกใครเอาเถอะมาดีมาดีอันนี้ผมเล่นบนมือถือ Lenovo Legion Duel 2 นะท่านผู้ชมนะเย็นๆตึงๆนะครับ ไปโหลดกันมาได้ไปซื้อกันมาได้นะหรือกดดูก็ได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย ใส่มดไม่สนลูกใครดอกมาทว่าโคตรโหดโคตรโหดเลยหลบกันหลบกันคนดู ปั๊บ skill เลยเป็นไงล่ะนี่ดินี่ดิเอาดิ กระสุนกงจัก combo โคตรตรึงเฮ้ยโดนลบเกือบลบไม่ทันคนดู มาดิมาดิ เอ๊ะนี่มันน่าร้อนเธอมันน่ารักนี่เป็นไงล่ะโอ้โหไม่น่าจะรอดนะคนดูดูทรงแล้วผม lock on แล้วคนดู skill ล็อกรอเลย นี่เอาดิเอาดิรัวรัวรัว skill รัวๆมาดิครับน้องมาดิครับน้องไม่ต้องลงนะบอกเลยวันเนี้ยทั้งวันทั้งคืน ทั้งวันทั้งคืนโคตรตรึงโคตรตรึง เอาอ่ะเอาอ่ะ ชนะใสๆหัวใจสี่ดวง แต่ก่อนนั้นมันเคยเปิดมานานแล้วนะท่านผู้ชมนะในเกมนี้นะครับแล้วมันก็แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะมันก็หายไปอ่ะนะแต่ตอนนี้เขาแบบว่าเหมือนแบบเอามาเปิด global นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดนะฮะแบบ global นะครับ อีกรับของสักหน่อยโอเคนินจาครับเรียบร้อยโคตรึงโคตรึงติ๊กขึ้นมาครับ นินจานารูโตะมาน่าจะอัปเกรดอ๋อนี่เป็น skill จักระนะอัปเกรดได้นะฮะ มันออกไปครับคนดูเว้ยโคตรตรึง ไอ้โอ้สู้กับคาคาชิรอบนี้น่าจะเป็นคาคาชิตัวจริงนะคนดูนะ เฮ้ย ไปลุย ไป let's go ต่อยเลยต่อยมดไม่สนลูกใคร ต่อยมดไม่สนลูกใครเอาดีเอาดี กำปั้นกำปั้นกำปั้น มาดิมาดิโคตรโหดนี่นี่ นี่เป็นไงล่ะกระสุนวงจักร มาถั่วมาถั่วน้อง เฮ้ยหลบก่อนคนดู เฮ้ยมี skill ใหม่เข้ามานะนี่คนดู skill อะไรวะเนี่ย นี่โอ้โห ultimate โคตรตรึงคนดูเชดลืมเดี๋ยวต้องเอาอันนี้ใส่เข้าไปเลยนะ นี่ดิต่อยมดไม่สนลูกใคร น้องแต่ต้องใส่ผมต้อง เอาปุ่มเข้ามาใส่นะท่านผู้ชมนะ มาว่ะมาว่ะอันนี้ Q โอเค เอาเป็นปุ่ม R แล้วกันนะปุ่ม R เป็นปุ่มนี้นี่วิธีต่อเมาส์คีย์บอร์ดอยู่ด้านล่างนะคุณดูเด้อ ใครอยากไปใช้ตามผมก็ใช้ได้นะครับ มาว่ะมาว่ะ โคตรโหด ต่อยมดไม่สนลูกใคร ต่อยมดไม่สนลูกใคร โคตรตรึงโคตรตรึงเอ้ย อะไรวะ มาดิมาดิ skill สักหน่อยนี่เป็นไงกระสุนวงจักร กระสุนเนี่ยเฮ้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 ยหมาตัวนี้มันโหดจังมาหมาคาคาชิแม่งตรึงจัดเลยนะคนดูนะผมบอกเลย มาวะมาวะนี่เดี๋ยวเป็นไงล่ะกำปั้นกำปั้นเสยกำปั้นเสย เย้บอย ไปเลยเดี๋ยวเรา มาเลยครับน้องๆต่อยมดไม่สนลูกใครบอกเลย เอาว่ะเอาว่ะมาแล้วเฮ้ยลืมเฮ้ยโดนละ มานี่มานี่ลากกันมาสู้ตรงนี้ ปุ๊บหลบครับคนดูมาดิครับมาดิครับนี่ skill สักหน่อยคาคาชิคาคาบอยเหรอ skill สักหน่อยดินี่เป็นไงล่ะ มาดิเฮ้ยคาคาชิเอาจริงว่ะไปไหนวะ หันก่อนหันมุมกล้อง เฮ้ยหลบก็เกือบหลบไม่ทันคนดูว้าวเกินไปนะเกินไปนะ เอาว่ากระสุนวงเอ้ยไม่ใช่กระสุนวงจะพันปักษานี่คาคาชิเฮ้ยเฮ้ยหมามันโคตรโหดเลยคนดูหน้าหมาคาคาชิเนี่ยคุณครูคาคาชิตึงเกินคุณครูคาคาชิตึงเกินนี่เจอ combo นะครูคาคาชิผมบอกก่อนเลยไม่ได้ล่วงนะ combo ไม่ได้ลงเลยนะเอ้าหมาครูมาช่วยเฉยนะไม่งั้นครูแตกไปแล้ว ว้า โอ้ นี่ดิเป็นไง skill ทีเดียวนี่เป็นไงล่ะอันนี้แตกหมดไม่สนลูกใคร <laughs> ล่วงเลยครับ คาคาราชิตัวตรึงโดนพี่ใส่เข้าไปล่วง easy นี่คอมเมนบู โคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายเลยพี่ เอาละท่านผู้ชม กดย้อนออกมานะฮะท่านผู้ชมนะมันให้เอาไปทำอะไรต่อวะคนดู เอาตรงนี้โอเค เกมมันอาจจะไม่มีเสียงเกมนะท่านผู้ชมนะผมไม่เข้าใจมันไม่มีเสียงเกมวะ คือบางเกมผมต่อการ capture แล้วมันไม่ใช่การ capture ผมสะท้อนหน้าจอแล้วเสียงมันไม่มานะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมลดเสียงตรงนี้ไว้รอหน่อยละกัน มาร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย โอเค ไม่เป็นไรนะฮะท่านผู้ชมนะ ต่อไปเดิน quest นะครับ เดินตาม quest เลย โอเค นี่กดติ๊กเลยนะครับ โคตรโหดโคตรตรึงโคตรอันตรายอะพรี เอาว่ะ มาแล้วตอนนี้มันกำลังเดินไปเลยนะท่านผู้ชมนะ คุย quest สักหน่อยนะครับท่านผู้ชม มาว่าโคตรตรึง skip ไปเลยนะท่านผู้ชมนะ easy ไหนติ๊กขึ้นมาครับคนดูไป let's go let's go เฮ้เฮ้ boy แต่มันวิ่งไปนะ ถ้าเรากดติ๊ก quest นะมันจะวิ่งไปตาม quest ของมันเองแหละ เย้ skip ครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ ติ๊กขึ้นมาฮะนี่อันนี้อะไรวะเนี่ย โอเคเก็บของมาครับ โอ้อันนี้มันเป็นระบบเติมนะคนดูนะ โอเค มาว่ะ โอ้อันนี้มันเป็น เนื้อเรื่องมันเลยนี่หว่าคนดูที่พวกนั้นมันเข้ามาบุกอะ พวกอะไรนะแสงอุตสาหเข้ามาบุกดิคนดูดิเห็นไหมเห็นไหมมี2ตัวนะ อะไรเนี่ยอะไรขึ้นมาเต็มเลยเนี่ย นี่พวกแสงอุตสานะนั่นมัน เมฆแดงหรือว่าจะเป็นพวกแสงอุตสาท่านครับเราต้องเข้าไปบอกท่านกาละแล้ว อันนี้มันเป็นสายนะเป็นสายให้พวกนั้น มันโดนคาถาสะกดจิตมาคนดูนี่มันเป็นช่วงเริ่มต้นของภาควายุสลาตันนะคนดู เอาว่ะเอาว่ะ นี่ด่านต่อไปนี่มาแล้วโอ้โหเล่นตามแนวเนื้อเรื่องเลยว่าคนดูโคตรตรึงโคตรตรึงเอ้ยสนุกอยู่นะผมบอกเลยนะเกมนี้นะถ้าเล่นเรื่อยๆเนี่ยเล่นเป็นเนี่ยโอเคเลยนะท่านผู้ชม นี่ฉันอะนารูโตะอุซึมาคินารูโตะไม่เห็นแล้วทำไมได้สู้กับพวก นินจาของทางกาไอ้นี่วะคนดูอ๋อมันเป็นเกมนะคนดูเนาะปกติมันไม่ได้สู้นะ ไม่ได้สู้ด้วย ใส่เลยใส่เลยโคตรึงโคตรึงนี่ดิครับว่า หน่ามีนี่เป็นไงนะกระสุนวงจักรโคตรึง แยกเงาซิปล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอพวกหมาเนี่ยผมรำคาญเนี่ยหมามันแบบมันโหดอยู่นะคนดูนะผมบอกให้นะถ้าหมาเราไม่ระวังเลยเราแตกได้เลยนะคนดูผมบอกเลย มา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 ฟึบพุ่งเข้าไปต่อยเปิดก่อนได้ปรูดนี่ skill สักหน่อยอร่อยแน่นอนเป็นไงล่ะโคตรึงโคตรึงใส่ก่อนได้เปรียบ มาดิมาดิเฮ้ยอ่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โคตรโหดโคตรโหดเดี๋ยว skill เราเก็บไว้ใช้กลุ่มนั้นนะคนดูนะทีเดียวร่วงเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้มันตายไหมนี่อ๋อมันต้องตกลงมาก่อนมันถึงจะร่วงโอเค มา skill ทีเดียวร่วงเลยละกันแบมยกเซตอ้าวมันมีตัวใหญ่ออกมาอีกก็โถเอ้ย เฮ้ยเกินไปนะพี่ นี่เดี๋ยวเป็นไง skill ทีเดียว ร่วงร่วงโดนไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ลบได้ครับเมียโต๊ะแต่ลบได้ มาตัวไม่ต้องเล่น <coughs> ไม่ต้องเล่น บอกเลยไม่ต้องเล่นนี่นี่ไงล่ะร่วงเนี่ยครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมล็อกตัวมันก่อนนะคนดูสวย เมียตบแต่ลบได้ skill ทีเดียวร่วง ulti ต่อเลยคนดูโคตรตรึงเป็นไงล่ะร่วงเลยครับร่วงจัดเลยฮะนี่เรากำลังจะไปช่วยกาละนะคนดูนะ ต่อสู้กับเจ้าพวกแสงอุตสานะฮะ คาบุสึโอ้ผมแม่งชอบมากในการ์ตูนนี้เป็นหนึ่งอันดับหนึ่งในใจผมเลยนะ รองลงมาก็เป็น One Piece นะท่านผู้ชม โคตรโหดโคตรอุนตรุย ไปไฮเดน <coughs> โอเคไป let's go ต่อฮะ เกมมันก็ค่อนข้างที่จะภาพสวยนะแล้วก็ไม่ค่อยกินสเปคเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม นี่มันเข้ามานะให้ดูเนื้อเรื่องนี่เข้ามาได้นะครับ <coughs> มาโอเคได้ของนะน่าจะได้ของนะครับท่านผู้ชม ไหน สู้ไก่ตัวนี้แน่นอนเลยนะคนดูผมว่า โอเค damage แล้ว700นะ ไปลุยมันน่าจะจัดตัวเข้ามาเพิ่มได้นะผมคิดว่า นี่มาแล้วว่ามาแล้วว่า ready fight มาว่ามาว่าเข้ามาดิครับพี่นี่เปิดก่อนได้ปรูดเปิดก่อนได้ปรูด โคตรึง โหตรึงเลยพี่ของเทของเท ตุยเลยนะคนดูนะโดนพี่เข้าไปนี่ตุยเลยอย่างเดียวเอาว่าเอาว่า มาเลยครับน้องตรึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ยโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Naruto Slugfest นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับเปิดให้เล่นในส่วนของ Android ก่อนเกมอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะไงก็ไปโหลดกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งยิ่งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอตรึงเคอตรึงเอาว่าเอาว่า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย